หงทอง
เฮ้ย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 
ใช่เลย
อะไรเนี่ย
เนี่ยหงทอง
ไอ้จันสอน ลูกกูเพ้อพร่ำอะไรฮะ อะไรทองทองฮะอะไรหงทอง
ทำด้วยนะเนี่ย
ฮะ
ใช่แน่ๆ
โอ้อะไรอะไร
อยากเป็นนะเนี่ย
โอ้หงจ้า หงจ้า
โอ้โห
พี่อยากเห็นหน้าเห็นตัว
น่ะน่ะ
ไอ้หนูวีระเสน
น้องอย่าเที่ยว บินไปทั่
อันแน่
ว
บ้านะ
อันนั้นมันได้นะท่าทางอะ
อยากเห็นตัวน้องแท้
เป็นหงทองซะแล้ว
เฮ้ย
โอ้หงทอง นี่ฝัน
โอ้โห
ทำไมไม่หัน มาแล ขอกอดหน่อยนะจ๊ะหงทอง
เฮ้ย วีระเสน อะไรกันเนี่ยลูกฮะ
เนี่ย
เจ้าเป็นอะไรฮะ
เสด็จพ่อ
เดี๋ยวก่อนมาเพ้อพร่ำแต่หงทองหงทอง
ใช่
เจ้าจะเป็นอะไรกันฮะ
เสด็จพ่อพี่ยะค่ะ
โอ้โห
กระหม่อมฉันวีระเสนน่ะอยากเจอหงทองพี่ยะค่ะอยากเจอจุฑาวดีนะพี่ยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จพ่อเห็นบ้างหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
นี่ เจ้ารู้ไหมฮะถ้าพ่อเผลอตัวไปนะไม่รู้ไอ้พวกทหารจะเรียกพ่อว่าอะไรเลยนี่ เดี๋ยวก่อนวีระเสน
ผิดแล้ว
เจ้าเพ้อพร่ำถึงหงทองหงทอง เจ้าเห็นหงทองหรือลูก
เห็นสิพะยะค่ะเสด็จพ่อจุฑาวดีนางพญาหงทองน่ะยังมาลำให้กระหม่อมฉันชมอยู่เลยพะยะค่ะ
ก็ไม่เห็นมีนี่พะยะค่ะ
ไม่มีใครจริงๆนะพะยะค่ะ
จะไม่มีได้ยังไงล่ะกระหม่อมฉันยังเห็นอยู่เลยพะยะค่ะเสด็จพ่อ
นางพญาหงทอง
พะยะค่ะ
วีระเสนนางพญาหงทองนี่เขาเป็นแค่ตำนานเท่านั้นเจ้ากินมากก็ฝันมากไม่ต้องลูกไม่ต้องคิดมากไม่มีตัวตนจริงๆหรอกลูก
ไม่หรอกพะยะค่ะเสด็จพ่อต้องมีสิพะยะค่ะนางบอกว่านางน่ะอยู่เมืองเนรมิตนะพี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
เมืองเนรมิตเลย
อยู่เมืองเนรมิต
ไม่มีหรอกพะยะค่ะ
ใช่พี่ยะค่ะ
และเจ้าเห็นที่ไหนฮะ
ก็กระหม่อมฉันเห็นอยู่ตรงนี้นะพี่ยะค่ะ
ไม่มีกำลังใจก็นอนอยู่เนี่ยไม่เห็นมี
ไม่มีจริงๆนะพะยะค่ะไม่มีใคร
เห็นตรงนี้แล้วเห็นเมื่อไหร่ลูกฮะ
ก็กระหม่อมฉันฝันนะพี่ยะค่ะ
ฮะ
ฮะ วีระเสนฝัน
พระองค์ฝัน ปะโถ
โอ้โห
ฝันแค่ฝันเนี่ยเกือบเสียตัวแล้วเนี่ยกูเนี่ย
ต้องมีสิพี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
แล้วหาตั้งนาน
เอาละลูกวีระเสนฟังพ่อให้ดีนะ โบราณเขาก็ว่ากินมากก็ฝันมากนะเจ้าอย่าไปคิดเรื่องราวที่มันเป็นไปไม่ได้
ใช่แล้ว
เลยลูก
พ่อ ถ้าหากว่ามันไม่มีจริงๆกระหม่อมฉันจะฝันได้ยังไงหรือพี่ยะค่ะต้องมีสิพี่ยะค่ะกระหม่อมฉันอยากเห็นจุฑาวดีนางพญาหงส์ทองนะพี่ยะค่ะ
วีระเสน
เสด็จพ่อไม่หากระหม่อมฉันโกรธจริง
เพ้อเจ้อไปเรื่อย
โอ้ไม่เอาไม่เอาลูกมาไม่เป็นไรนี่เมื่อเจ้าเชื่อว่าความฝันของเจ้าเป็นความจริงนะลูกก็ได้
ด้วย
เดี๋ยวพ่อใช้ไอ้จันไอ้สอนเนี่ย มันไปออกเป่าประกาศ ไอ้จันสอนพะยะค่ะ
พะยะค่ะ
มึงฟังคำสั่งของเราให้ดีนะ
จุฑาวดี
จงเร่งเป่าประกาศตามหาคนดีมีวิชา ใครบ้าง ที่สามารถจับตัวนางพญาหงส์ทองได้
พะยะค่ะ
ถ้าใครจับได้ เราทรงบดินทร์จะมอบ
ทองเท่าฟักหนักเท่าลูกแฟง
ทองทะลุฟัก หนักทะลุแฟงแดงทะลุใต้
แดงเท่าลูกใต้
จุฑา
พร้อม
พร้อม
วดี
เมืองอีกกึ่งครึ่งพระนคร
อีกมือกึ่งครึ่งพระนครพะยะค่ะ
เฮ้ย
เจ้าจะได้พบกับวีรเสน
แล้วมึงเอากูไปพูดทำไม
อ้าว
แล้ว
ก็เห็นปกติพระองค์ก็ต้องพูดอย่างเงี้ยพะยะค่ะ
ใช่
เอาละรีบเดินทางไปและรีบนำข่าวเรียบอกข้า
ได้ไหมยะค่ะ
นั้นทูลลาพะยะค่ะ
ทูลลาเดี๋ยวนี้เลยไป
หามาให้ได้นะจันสอน
วีรเสน
พะยะค่ะ
เดี๋ยวเรารออยู่ทางเมืองนี้นะลูกรอไอ้จันสอนกลับมา ทำใจให้สบายลูก
โอ้ยเสด็จพ่อเสด็จแม่
จุฑามาศ จอมกษัตริย์
จุฑารัตน์ มเหสี เลี้ยงธิดา จุฑาวดี
เพคะเสด็จแม่
ให้เป็นสี นคร
บิดามารดา เลี้ยงลูก ให้มีความสุข ยืนนาน
เฝ้าเลี้ยงลูกให้สุขสำราญ
เพคะ
ไม่เคยมีการเดือดร้อน
ได้เป็นประมุข เมืองเนรมิต ด้วยบุญญาฤทธิ์ ล้ำเลิศ
แต่มีทหาร นอกละเมิด จะทำให้เกิดผลสะท้อน
มันคิดชิง ลูกสาว มันคิดจะเอา บ้านเมือง
มัน งึกงัก ยักเยือง จะก่อเรื่อง เดือดร้อน
มันมีอำนาจ มืดมน เหนือผู้คน ทั้งมวล มันชอบวางข้อก่อกวน จะก่อชนวน ขึ้นก่อน ใช้อิทธิพล เป็นคนดุ มันชื่อจุ ธาธร
แม่ราชธิดาจุฑาวดี ไม่ค่อย จะมีความสุข เห็นพ่อ แม่ ของลูกพลอยเป็นทุกข์ เป็นร้อน ลูกอยากไปเที่ยวเมืองมนุษย์ ให้ มันสุด สบาย ลูกอยากจะหนี เรื่องร้ายเพื่
จุฑาวดี
อจะไป พักผ่อน จะเหาะเหิน เดินทาง ไปแบบนาง กินนอน
จุฑาวดี
เพคะเสด็จพ่อ
ตอนนี้น่ะ พ่อกับแม่ รู้ว่าเจ้าน่ะไม่มีความสุข แต่ว่าตอนนี้น่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่ และชาวเมืองเนรมิตทุกคน ต่างก็ตกอยู่ในอำนาจเวทมนต์ ของจุฑา ธรจนหมดสิ้น หากไม่ว่าเจ้าน่ะ ไม่แต่งงานกับจุฑาธรในภายภาคหน้า เห็นที่ว่าจุฑาธรน่ะ จะต้องฆ่าพ่อกับแม่ตายอย่างแน่นอนเลยลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ แต่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ก็ทรงทราบ ว่าหม่อมฉันจุฑาวดีไม่ได้รักจุฑาธรนะเพคะ
แม่เข้าใจในความรู้สึกของลูกได้ดีแล้วแม่ก็นึกสงสารจุฑาวดีเหมือนกัน แต่จุฑาวดีอย่าลืมนะลูก ว่าชีวิตของแม่และพ่อ ตกอยู่ในอำนาจของท่านจุฑาธรเขา ถ้าลูกบิดพลิ้ว ก็หมายถึงแม่และพ่อ จะต้องตายนะลูก
เอาเถอะเพคะ แต่ก่อนที่หม่อมฉันจะต้องกลับมาแต่งงาน หม่อมฉันจุฑาวดี จะขอทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่ ไปเที่ยวยังเมืองมนุษย์ ไปยังสระอโนดาต หม่อมฉันให้สัญญาเพคะ ว่าหม่อมฉันจะไปครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย จะไปเพียงแค่7 วัน แล้วหม่อมฉันจะรีบกลับมาเพคะ
จุฑาวดี เจ้าสัญญากับพ่อแล้วนะลูก ว่าเจ้าจะไปแค่เพียง7 วัน นี่หากครบกำหนด7 วันแล้วก็ เจ้าจะรีบกลับมานะ
ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะลูกนะเพราะแม่เป็นห่วงถ้าหากว่าจุฑาวดีลูกของแม่มีอันต้องเป็นไป ชีวิตพ่อและแม่ไม่มีความหมายนะลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะ แล้วหม่อมฉันจะรีบกลับมานะเพคะ
รีบไปรีบกลับนะลูก
รับคำจากของ จากพ่อ ให้ท้อใจ จะรีบกลับมา เร็วไว จุฑาวดี
จะไปไหนจุฑาวดี
ใจเย็นๆก่อนท่านเท้า ใจเย็นๆก่อน
ดีๆล่ะ
ฟังนะจุฑาวดี เจ้าทำให้พี่ เราร้อน นึกเกิดลาง สังหรณ์ ก่อนเธอจะจร เฮหัน พี่ขอสั่ง จุฑาวดี
เพคะ
เธออย่าให้มี ปัญหา เจ้าไปแล้ว ให้รีบกลับมา พี่หวังวิวา มาเยี่ยมัน จะไปไหน ก็เชิญ แต่อย่าให้เกิน7 วัน
ไปลูกรีบไปนะลูกนะ
นี่มันอะไรกันจุฑาวดี
ขอให้สัญญาจุฑาวดี จะไม่หนี ไปไหน จะรีบกลับมา ไวๆอย่าหวั่นไหว คิดวัน ต้องแกล้ง บอกหลอกล่อ จำเป็นต้องขอ ไปที่ จุฑาธรคนนี้ ไม่ใช่ คนดีของฉัน
พี่ขอสั่ง จุฑาวดี เธออย่าให้มี ปัญหา เจ้าไปแล้ว ให้รีบกลับมา
เพคะพระองค์
พี่หวังวิวาง ไม่มัน จะไปไหน ก็เชิญ
เพคะ
แต่อย่าให้เกิน7 วัน
ลูก ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีด้วยนะลูกนะ
เจ้าจะไปไหนจุฑาวดี
หม่อมฉันจะไปเที่ยวสระอโนดาตเหมือนทุกๆครั้งที่เคยไปเพคะ
ได้ เราจะให้เจ้าไป แต่เจ้าต้องรู้นะ ภายใน7 วันนี้เจ้าต้องกลับมา ถ้าหากเจ้าไม่กลับมาแล้วก็ จุฑามาศจุฑารัตน์ พร้อมทั้งชาวเมืองในละมิตรทั้งหมด จะต้องตายในมือเราจุฑาธรผู้นี้
ไปเลยล่ำ กล่าวถึงนายพราน สูนตะขาด ถือบ่วงบาทเดินมาเอ่ยในปังใหญ่ ดักจับดักมัด สัตว์ในภัย เบิ่งมาหาไปเอ่ยในคีรี เดินถึงสะโต อโนดาต ธรรมชาติน้ำใสเอ่ยในสังสิง เดินแอบป่าบัง เดินทีคอยที อาจจะมีสัตว์ใดเอ่ยเดินไปเดินมา เฮ้ยไอ้ล่ำ
ไงพ่อ
พอเอ่ยชื่อพานสุนทคาตเพลาใด ทุกหมู่บ้านรู้จักข้าเป็นอย่างดี
จะไม่ให้รู้จักได้ไงล่ะ
ทำไมวะไอ้ล่ำ
ก็พอยายไม่ได้เก่งเรื่องดักสัตว์จับสัตว์อย่างเดียวนี่
มันยังไงวะ
ยังเก่งในเรื่องคาถาอาคมอีกข้าถึงต้องมาขอแก้กินอยู่ทุกวันนี้ไงพ่อ
ไม่ต้องยอไม่ต้องยออย่างนี้ไงเขาถึงได้เรียกว่ารู้เอาตัวรอด
ใช่พ่อแต่ข้าถามได้หน่อยเถอะพ่อ
ทำไมวะไอ้ล่ำ
ทำไมแกมาที่บ่อน้ำนี้ทุกวันเลยเนี่ย
โอ้โหไอ้ล่ำเอ้ยมึงนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วตอนที่ปู่ย่าตายายกูเนี่ยนะเคยเล่าให้ฟังว่า วันดีคืนดีเนี่ยนะจะมีนางพญาหงส์ทองเนี่ย มาจากเมืองเนรมิตมาเล่นน้ำที่สระน้ำอโนดาตเนี่ยนะถ้าเกิดกูจับยามสามตาแล้วเนี่ยเดาไม่ผิดน่าจะเป็นวันสองวันเนี่ยแหละวะ
จริงไงเนี่ยพ่อ เฮ้ยพ่อ
อะไรวะ
นู่นอะไรอะพ่อ
เฮ้ย ไอ้ล่ำเอ้ย
อะไรพ่อ
นี่ละเว้ยนางพญาหงส์ทองที่เขาล่ำลือกันไม่ได้หลบก่อนเว้ยล่ำไปเร็วๆ
ไปพ่อ
ไอ้ล่ำไอ้ล่ำ นี่แหละ ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยตัวการเนี่ย ตัวการเนี่ยแหละตัวการเนี่ยแหละ เบาเดี๋ยวตื่น ตัวนั้น ตัวนั้นเลยแหละ พญาหงส์ทอง เบาเดี๋ยวกลัว มาเล่นน้ำเนี่ย รวยแน่จับตัวนี้ได้รวย เกิดมาไม่เคยเห็นเลยว่ะ อะไรไอ้ลำ แอบไว้แอบ ไอ้ลำ โอ้โห ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นเลย เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ย ตั้งแต่เกิดมากูยังไม่เคยเห็นเลยว่ะ
พ่อ
สวยเนี่ย
ดูดิตัวนั้นใช่แน่นะ
เฮ้ยถ้าเดาไม่ผิดนะต้องเป็นตัวที่ลำตัวแรกเนี่ยตัวที่บินมาตัวแรกเนี่ยตัวสีทองนี่แหละเออเพราะเนี่ยดูนะ
ใช่แน่นะพ่อ
ผิวพรรณลักษณะเนี่ยทองอลามเลยมึงถ้าจับตัวนี้ได้นะ ขายได้ราคาดีเลยนะรวยทั้งชาติเลยเฮ้ยแอบ
รวยแน่
เฮ้ยไอ้ลำอย่าให้มันรู้ตัว เออนะ โอ้โห ถ้าจับไปหมดฝูงเนี่ยนะคงจะได้หลายตังค์เลยนะเนี่ย แม่ อยากจะจับแล้วว่ะ
ใจเย็นพ่อ
ไม่ได้อยากจับว่าจะรอไม่ไหวแล้ว แอบ แอบก่อนแอบก่อน โอ้ยอยากจะจับซะแล้วว่ะไอ้ลำ เฮ้ย เลือกไม่ถูกไว้ลำเว้ย
ตัวไหนก็ได้
มึงอยากได้ตัวไหนได้ลำ
ตัวนู้น
ตัวไหนมึงชี้ดิ
ตัวสีทองทอง
เฮ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยว่ะ โอ้ ชักคันไม้คันมือซะเลยลำ
เห็นไหมพ่อ
นี่แหละถ้าเดาไม่ผิดต้องเป็นตัวกลาง
ตัวนั้นแน่ๆก็ตัวสีทองทองอะพ่อ
อ่ะแล้วมึงอยากได้ตัวไหนล่ะ มึงนี่ใจเดียวกับกูเลยนะไอ้ลำอยากได้ตัวเดียวกับกูเลย เฮ้ยแต่ทางที่ดีนะกูคิดว่านะอย่าให้มันรู้ตัวดีที่สุดเพราะเราจะจับมันได้ง่าย
ใช่พ่อ
ชักคันไม้คันอยากจะจับซะแล้วไอ้ลำ
นานนึงเลยพ่อ
รอก่อนรอก่อน ต้องรอมันมาเล่นน้ำว่ะ สงสัยวันนี้จะเป็นวันโชคดีของเราไอ้ลำเอ้ย
ใช่แล้วพ่อ
ยังคิดถึงภาพเงินไม่หายเลยว่ะ อยากได้เงินแล้ว เฮ้ยแอบ ไอ้ลำ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว